สวัสดีค่ะ ช่องชัญญ่าพาลุยพาเลาะนะคะ วันนี้พี่ชัญญ่านะคะ จะมาทำผัดกะเพราปลาหมึกนะคะห่อข้าวให้แฟนไปกินที่ทำงานนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมสับนะคะ แล้วก็ใส่พริกหั่นนะคะ ผัดให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ จะใช้ตำเอาก็ได้นะคะ ผัดจนกระเทียมและพริกสุกหอมดีนะคะเพื่อนๆ ไฟที่ใช้ก็เป็นไฟปานกลางนะคะ พอกระเทียมและพริกของเราเริ่มหอมสุกดีนะคะ เดี๋ยวพี่ชัญญ่านะคะ ก็จะใส่ปลาหมึกที่เตรียมไว้นะคะ ใส่ปลาหมึกลงไปนะคะ ผัดปลาหมึกนะคะ ให้เข้ากับพริกกับกระเทียมของเราเลยนะคะ ผัดให้สุกดีหอมนะคะ พอปลาหมึกเราเริ่มสุกนะคะ เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็ซอสหอย แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ อันนี้แล้วแต่ใครจะปรุงนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ พอปลาหมึกแล้วก็เครื่องปรุงทุกอย่างนะคะ เข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวพี่ชัญญ่านะคะ จะใส่ใบกะเพรานะคะ ลงไปนะคะ ใบกะเพราพี่ชัญญ่าเนี่ยไปเก็บมาจากสวนนะคะ เก็บมาได้นิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ ผัดทุกอย่างให้สุกดีนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ พอทุกอย่างเริ่มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะตักใส่กล่องนะคะ ห่อข้าวให้แฟนไปกินที่ทำงานนะคะเพื่อนๆ ถ้ายังไงนะคะ พี่ชัญญ่านะคะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ ให้ช่องชัญญ่าพาลุยพาเลาะชีวิตต่างแดนด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาตักข้าวกันนะคะ ข้าวหุงร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆ แฟนพี่ชัญญ่ากินได้หมดนะคะ ทั้งข้าวสวยข้าวเหนียวนะคะ เดิมทีเขาก็กินไม่ค่อยจะเป็นเหมือนเราค่ะ แต่พอกินไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็กินเก่งแล้ว เดี๋ยวพี่จะแบ่งข้าวนะคะ เพื่อที่จะได้ใส่ปลาหมึกไปนะคะเพื่อนๆ เราก็ตักปลาหมึกที่ผัดไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่เข้าไปลงในกล่องเลยนะคะเพื่อนๆ กลิ่นหอมน่าทานมากค่ะ พริกในสวนพี่ชัญญ่านะคะ ไม่ค่อยเผ็ดมากนะคะเพื่อนๆ น่าจะเป็นพริกหวานนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ แต่รสชาติเนี่ยอร่อยนะคะ ก็ใครที่คิดเมนูไม่ออกนะคะ พี่ชัญญ่าแนะนำเลยกะเพราปลาหมึกนะคะ ผัดร้อนๆกินก็ข้าวสวยนะคะ รับรองอร่อยถูกใจทุกคนแน่นอนค่ะ เดี๋ยวพี่ชัญญ่าจะใส่แตงกวาไปสักหน่อยนะคะ เพื่อให้แฟนได้กินผักด้วยนะคะ จัดทุกอย่างให้น่ากินนะคะ และเดี๋ยวเราก็เอาให้แฟนนะคะ ใส่ไปกินที่ทำงานได้เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ช่วยติดตามแล้วก็ดูคลิปของพี่ชัญญ่านะคะ หวังว่าคลิปจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ